ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hot Deal ค่ะ พูดถึงเรื่องการเลือกซื้อบ้านโดยเฉพาะบ้านทาวน์โฮมเนี่ย ถ้าเลือกได้ใครๆก็คงอยากได้ทาวน์โฮมห้องริม แปลงมุมถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะได้พื้นที่ด้านข้าง จัดสวนปลูกต้นไม้สร้างบรรยากาศดีๆในการอยู่อาศัยได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญได้ความเป็นส่วนตัวมากกว่าทาวน์โฮมที่อยู่ห้องกลางอยู่แล้วอ่ะใครสนใจทาวน์โฮมห้องริม แปลงมุมมารวมตรงนี้เลยค่ะ มารวมที่ชวนชื่นทาวน์แก้วอินบางใหญ่ค่ะ เพราะตอนนี้โปรโมชั่นดีมากนะ ทาวน์โฮมห้องริมค่ะ ห้า ยูนิต ซึ่งแต่ละยูนิตเนี่ยขนาดที่ดินไม่เท่ากันนะ มีตั้งแต่สักประมาณ ยี่สิบเก้า ขึ้นไปจนถึง สี่สิบเจ็ด ตารางวา แต่ไม่ว่าจะที่ดินขนาดไหนขายราคาเดียวเท่านั้นค่ะ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทคุณ นั่นหมายความว่าถ้าคุณไวนะ ถ้าคุณพร้อมกว่า คุณสามารถเลือกแปลงที่สวยๆ ที่ดินกว้างๆได้ ในราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท โอ้โห มันคุ้มมากเลยนะ เนี่ย คุณดูวันนี้มาถึงที่แล้ว พามาดูของจริงเลย หลังนี้ค่ะของจริงนะเนี่ย นี่แปลงที่ดีที่สุด ที่ดินกว้างที่สุด สี่สิบเจ็ดจุดหก ตารางวาคุณเนี่ย บริเวณบ้านของคุณตรงนี้ค่ะ เห็นไหม กว้าง คือสามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ หรือว่าขุดสระว่ายน้ำก็ได้นะ เป็นบ่อปลาคาร์ฟก็ได้ คุณดูสิ เนี่ย ลึกเข้าไปด้านหลัง โอ้โห มันเปิดโล่งดีจริงๆ แล้วก็นอกจากที่ดินที่แปลงกว้างแล้วนะทาวน์โฮมของที่นี่ชวนชื่นทาวน์แก้วอินบางใหญ่เนี่ย เขาถือว่าเป็นทาวน์โฮมไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะคุณ พื้นที่ใช้สอยในบ้านนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ โอ้โห นี่คือฟังก์ชันของบ้านเดี่ยวเลยนะ แล้วคุณดูดิ โรงรถเนี่ย ทั้งกว้างแล้วก็ลึก เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรจอดรถ สอง คัน เปิดประตูซ้าย เปิดประตูขวา ไม่มีเบียดอย่างแน่นอน แล้วก็ความลึก รถปิกอัพค่ะ ยาวๆเนี่ย เข้ามาจอดตรงนี้นะ ปิดประตูรั้วได้แนบสนิทสวยๆ โอ้ เกือบลืมไป ห้า ยูนิตที่ว่าเนี่ย เป็น ห้า ยูนิตพิเศษสุดท้ายของโครงการด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแค่ราคาเดียว สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ย ยังไม่พอมีของขวัญ มีของกำนัล คืนกำไรให้กับผู้ซื้อด้วย เก้า รายการค่ะ เอายกตัวอย่างบางอย่างก็แล้วกันเนาะ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ฟรีค่าบริการสาธารณะ สาม ปีแรกไม่ต้องจ่ายเลยนะ แล้วก็ฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟ มีแอร์ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ สาม รายการ แล้วก็รวมถึง ทั้งหลังค่ะผ้าม่านจัดให้หมดเลยเข้าชุดแบบสวยๆ คือที่นี่น่ะสร้างเสร็จแล้วก็พร้อมเข้าอยู่จริงๆ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในคุณจะเห็นว่าทาวน์โฮมที่นี่ เอ็กซ์ แอล มาค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เอ็กซ์ แอล สมชื่อกว้างจริงๆ แล้วก็อย่าลืมทาวน์โฮมห้องริม นี่ข้อดีที่สำคัญมากๆ มีหน้าต่างด้านข้าง คุณได้แสงธรรมชาติ คุณได้ความสว่างภายในบ้าน โอ้ มันปลอดโปร่ง มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ layout ชั้นล่างนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกที่เราเห็นเนี่ย เห็นไหมคะ Open Space กว้างๆเลย ซึ่งแบบนี้มันเหมาะสำหรับพื้นที่ครอบครัวค่ะ ใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายอย่างแน่นอน พื้นที่แบบนี้มันจัดง่ายด้วย อย่างโซนด้านหน้าเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ ความกว้าง เนี่ยตรงนี้คะเนด้วยสายตานะ โซฟาสามที่นั่ง หรือว่าจะเป็นตัวยาว เป็นรูปตัว L ก็ได้ มีโต๊ะกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ ชั้นวางทีวีไงคะ เนี่ยคุณดูปลั๊กสวิตช์ต่างๆนี่เตรียมมาให้เรียบร้อย แต่ที่อยากให้เห็นก็คือ ระยะดูทีวี คุณดูสิมันกว้างมาก คือทีวีจอใหญ่เนี่ยติดตั้งแล้วก็สามารถนั่งดูตรงนี้ โอ้โห สบายตาไม่เวียนหัวอย่างแน่นอน เข้ามาด้านในค่ะ เห็นไหม ตรงนี้วางโต๊ะอาหารได้สี่ที่นั่งกำลังสวยนะ เวลาที่คุณลูกคุณแม่นั่งทานอาหารทานของว่างอยู่ คุณพ่อดูทีวี สามารถพูดคุย enjoy กัน สร้างความใกล้ชิดในครอบครัวได้อย่างเต็มที่ ยังไม่พอค่ะ ด้านหลังเนี่ยโต๊ะอาหารตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ คุณสามารถทำ pantry หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางเครื่องดื่ม วางอาหาร snack ผลไม้ โอ้โห ถ้ามีมุมแบบนี้อยู่ที่บ้านนะคะ อีฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ อีฉันจะกินอยู่ตรงนี้เลย มันมีความสุขมากๆ และนอกจากนี้ด้านข้างตรงนี้ มีห้องอเนกประสงค์ไว้ให้นะ ที่เรียกว่าอเนกประสงค์เพราะว่าห้องนี้เนี่ย คุณสามารถจัดพื้นที่ใช้งานได้ตามที่คุณต้องการ บ้านที่มีผู้สูงอายุ นี่คือห้องนอนที่สี่ที่อยู่ชั้นล่างค่ะ สะดวกสบายหน้าต่างด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นกระจกเข้ามุมด้วยนะ คืออยู่ในห้องนี้มันได้ความโปร่งทั้งหน้าต่างด้านหลัง แล้วก็ความโปร่งจาก กระจกเข้ามุมตรงนี้ มันเชื่อมต่อได้ เป็นหน้าต่างเปิด เนี่ย คุณยายเรียกไอ้หลานเอ้ย เอาน้ำให้ยายดื่มที เห็นไหมสะดวกสบายจะตาย หรือ วิถีชีวิตหลังโควิดของเราเป็น New Normal ไม่แน่บางออฟฟิศหลายๆออฟฟิศ work from home อาจจะเป็นวิถีการทำงานใหม่สำหรับโลกอนาคต ห้องนี้ก็เป็นห้องทำงานส่วนตัวได้ เห็นไหมคะ สะดวกสบายจะตาย แล้วก็ห้องครัวล่ะ ห้องนี้ก็ได้อะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากต่อเติมหลังบ้านพื้นที่เราเยอะ เราชอบพื้นที่เปิดโล่ง ข้างนอกจะทำเป็นสวน ห้องนี้ก็เป็นห้องครัวได้ อเนกประสงค์มากๆ เดี๋ยวไปดูหลังบ้าน พื้นที่เยอะเลย มา นี่ไงหลังบ้านเรา โอ้โห กว้าง จะต่อเติมห้องครัวข้างหลังบ้านก็ได้ค่ะ เลือกแบบครัวสวยๆนะ เอาหลังคาที่แบบมันเปิดโล่ง มันจะได้ความสว่างเข้าไปในบ้านได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยทางเชื่อม เดินสวนด้านข้าง ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่มเติมได้อีกเยอะค่ะ น่าอยู่มากเลยอ่ะ นี่แปลงใหญ่ที่สุดนะ สี่สิบเจ็ด กว่าตารางวา มาก่อน ได้ก่อน ด้านนี้ก่อนขึ้นบันไดก็จะมีห้องน้ำของชั้นล่าง ซึ่งฟังก์ชันที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย ก็สามารถ shower ได้แยกชัดเจนนะ แค่ใส่ตู้อาบน้ำเข้ามาแค่นั้นก็จบแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกัน มา ตรงนี้ค่ะ ชอบอีกแล้ว เห็นไหม ตรงโถงบันไดก็จะมีหน้าต่างเป็นกระจกบานฟิกให้นะคะ ให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามา โถงบันไดเราก็จะสว่างเดินขึ้นลงได้ปลอดภัยมากขึ้น มีราวจับให้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นลงบันไดสะดวกมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยยิ่งขึ้น นี่คือบนชั้นสองของทาวน์โฮมไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้น สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำ โอ้โห พื้นที่เยอะจริงๆ ด้านนี้โซนด้านหน้า Master Bedroom โอ้โห ว้าว ดูดูดูอะดูให้เต็มที่ กว้างจริงอะไรจริงค่ะ เนี่ย หน้ากว้างตัวบ้านคือ ห้าจุดเจ็ด เมตร ห้องนี้ได้กว้างเท่านั้นเลย แล้วคุณดูหน้าต่างด้านหน้าสิ บานใหญ่เป็นพิเศษ ห้องนี้โปร่งสบายมากๆ คือพื้นที่ใช้สอยของ Master Bedroom เนี่ยนะ ต้องบอกว่า มันครบ มันสมบูรณ์สำหรับชีวิตส่วนตัวอย่างแน่นอน เนี่ย โซนนี้ เตียงใหญ่ๆ King Size จัดมาค่ะ โต๊ะข้างสองข้างวางได้ครบ แล้วก็ด้านนี้ เนี่ย คือตรงนี้นะ การจัดตกแต่งคุณอาจจะมี ชั้นวางทีวีใช้เป็น partition ในการกั้นส่วนของ walk-in closet ที่อยู่ด้านนี้ได้นะ มีระเบียงส่วนตัวด้วย อ่ะ เนี่ย ออกไปรับลมเปลี่ยนบรรยากาศได้ค่ะ แล้วก็ ก่อนที่จะแต่งตัว อาบน้ำห้องน้ำส่วนตัวอยู่ด้านนี้ แยกโซน shower ได้แบบนี้เลย ใส่ฉากกั้นเข้าไปอันเดียวจบ อาบน้ำเสร็จออกจากห้องน้ำ มาแต่งตัวแล้วก็ เข้านอน โอ้โห พื้นที่ใช้งานเนี่ยต่อเนื่องจริงๆ ยังเหลืออีก สอง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำ เดี๋ยวมาดูกัน ด้านนี้ นี่ นี่ค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางก็อยู่ตรงกลางตรงนี้ ฟังก์ชันครบเหมือนกันค่ะ สามารถแยกพื้นที่ shower แล้วก็ส่วนแห้งได้ชัดเจน ห้องนอนที่ สอง และ สาม แบ่งพื้นที่ด้านหลังกันนะคะ มาดูห้องนี้ก่อน สวยงาม ดีงาม นี่คือห้องนอนที่สอง ซึ่งกว้างมากนะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้ มีตู้เสื้อผ้า มีชั้นวางทีวี เฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้ชีวิตในห้องนี้เนี่ยครบ แล้วก็รวมถึงทาวน์โฮมห้องริม หน้าต่างด้านข้าง หน้าต่างด้านหลัง โอ้โห ปลอดโปร่ง สบายมากๆ เฮ้ย ห้องนี้กว้าง ห้องนี้น่าอยู่ แล้วส่วนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนที่สามค่ะ คือถือว่าเป็นห้องที่ไซส์กระทัดรัดที่สุด แต่คุณดูสิ มันยังน่าอยู่ ก็คือสามารถจัดวางในส่วนของเตียงเฟอร์นิเจอร์ สามฟุตครึ่ง ได้ลงตัว หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะ คุณปรับเปลี่ยนการใช้งานในห้องนี้ก็ได้ ข้างล่างไม่ทำเป็นห้องทำงาน ก็มาอยู่ข้างบน เออ มันก็ได้บรรยากาศที่เงียบสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวดีนะ นอกจากทาวน์โฮมสวยๆ หลังใหญ่ๆ ไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วเนี่ย ที่ชวนชื่นทาวน์แก้วอินบางใหญ่ เขาก็ยังมีสภาพแวดล้อมในโครงการที่สวยงามน่าอยู่นะคะ มีพื้นที่สีเขียว เป็นสวนพักผ่อนเนี่ยขนาดใหญ่เลย สนามเด็กเล่นก็มี คลับเฮาส์ก็ขนาดใหญ่นะ มีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนเอาไว้มาเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ สระว่ายน้ำ fitness room โอ้โห ครบถ้วนเลยทีเดียว แล้วก็ซุ้มหน้าโครงการที่สวยงามเนี่ยนะคะ ก็ยังมีรปภ.มีกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือ location ค่ะ โอ้โห ทำเลโครงการตรงนี้บอกเลยว่าการเจริญเติบโตสูงมากๆ โครงการอยู่ในซอยแก้วอินนะคะ ที่แยกมาจากถนนกาญจนาภิเษกในช่วงที่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตที่สุด ใกล้อีเกียบางใหญ่ที่สุด นั่นคือคุณใกล้ศูนย์กลางของสิ่งอำนวยความสะดวกไง ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารโรงพยาบาล โอ้โห เยอะแยะมากมาย รวมถึงระบบขนส่งมวลชนด้วย ระบบรางค่ะ รถไฟฟ้าสายสีม่วงก็มี รถตู้ รถเมล์ รถโดยสาร รถรับจ้างสาธารณะต่างๆ เยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่าคุณอยู่ตรงนี้นะ ขับรถออกจากบ้านสัก สิบถึงสิบห้า นาที คุณถึงศูนย์กลางสิ่งอำนวยความสะดวกถึงเซ็นทรัลเวสเกต โอ้ แล้วก็อนาคตอีกไม่กี่ปีอย่างแน่นอนค่ะ มอเตอร์เวย์บางใหญ่บ้านโป่งกาญจนบุรี สร้างมาบรรจบตรงสามแยกบางใหญ่พอดีพอดี คุณเอ๋ย เพราะฉะนั้นราคาที่ดินโซนนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ทาวน์โฮมห้องริม ห้า ยูนิตสุดท้ายของชวนชื่นทาวน์แก้วอินบางใหญ่ ขนาดที่ดินมีให้เลือกตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบเก้า ขึ้นไปจนถึง สี่สิบเจ็ด ตารางวาที่เราเห็นกันไป กว้างมาก แต่ขายราคาเดียวเท่านั้นค่ะ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท นี่มันเหมาะสำหรับคนที่มีความพร้อม สำหรับคนที่ไวด้วย เพราะถ้าคุณไวกว่า คุณได้ที่ดินแปลงใหญ่กว่า ในราคาเท่ากับที่ดินแปลงที่เล็กกว่า เห็นไหม เนี่ยมันคุ้มมากๆ แล้วก็ยังไม่พอ ยังมีของขวัญให้อีก เก้า รายการ อ่ะ คร่าวๆนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมการโอน ฟรีค่าบริการสาธารณะ สาม ปีแรก ฟรีค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ มีเครื่องปรับอากาศใน Master Bedroom ให้ หนึ่ง เครื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านอีก สาม รายการ ส่วนผ้าม่านนะคะ ติดตั้งให้ทั้งหลังเข้าชุดแบบสวยๆเลย อ่ะ ถามหาในเรื่องของปั๊มน้ำแท้งน้ำ อันนี้ไม่แถมค่ะ เพราะว่าเป็นวัสดุมาตรฐานที่โครงการให้อยู่แล้ว รวมถึงระบบสัญญาณกันขโมยด้วยนะ ทุกหลังได้มาตรฐานหมดเลย นี่ไง นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดบอกแล้วมันคุ้มมาก ห้า ยูนิต ที่ดินแต่ละแปลงไม่เท่ากัน แต่ว่าขายราคาเดียว สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ใครมาก่อนได้ก่อน ได้ความคุ้มค่ามากกว่าอยู่แล้ว รีบมาค่ะ ชวนชื่นทาวน์แก้วอินบางใหญ่ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ